ก่อนปนาเนี่ยก็ได้แกล้งเลย คนสวยขี้ล้อ แต่เด็ก แต่เด็ก
นี่หมายซอนเย็น
มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ เล่นสไลเดอร์ก่อนนะโอเคเล่นได้เลยตามสบายเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อนามัยนะครับ เพื่อที่จะพาน้องใหม่มาตรวจสุขภาพนิดหน่อย จุจุ ไป
เอาอันนี้ไปให้เขานะ เดี๋ยวเราต้องไป
ใช่
รอก่อนค่ะ
ชั่งน้ำหนักเหรอ หนักเท่าไหร่เนี่ย
20
อ่ะวัดส่วนสูงก่อนนะคะ เป็นไหมสูงเท่าไหร่แล้ว
ตัวตรงตัวตรง
โอ้ เมตรหนึ่งถึงหรือเปล่า
ไอ้เนี่ยพี่นี่พิงตัวนั่นเลย โอ้เกือบลอยแล้วสูง
อืม
99 เซน
99
สูงขึ้น
ให้เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
มองหน้าก่อน
หน้าก่อน
ศีรษะ50
เขาว่าหน้าผากลูกอะเหม่งเหม่งเนี่ย50 4 ขวบวันนี้พอดีเลยครับ ครับผม
สวย
วันนี้ก็เราก็จะพามาหาหมอวันเกิดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวคุณหมอจะให้ของขวัญ1
52
เข็ม ออกมาทำอะไร มาดูน้องเหรอ
ค่ะ
น้องน่ารักนะ จับมือกับน้องหน่อย น้องจ้ำม่ำจังเลยน้องดีใจด้วย น้องยิ้ม น้องยุงงงงง เฮ้ยผูกผมสองข้างเหมือนกันเลย โอ้เขาเรียกชื่อแล้วไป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 แล้วเขาเรียกชื่อแล้ว
ไม่ร้องไห้
ยัง
ไม่นอน
เขาวัดความดันเฉยๆ ไม่เสียง
นั่งก่อนนั่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ จับกล้องก่อน ปนาเนี่ยก็ได้แกล้งเลย คนสวยขี้ล้อ แต่เด็ก แต่เด็ก ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะน้อง
นี่ก็เรียกมีน้องเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคโอเคโอเคไปฟ้องแม่ไปฟ้องแม่ โอเค หลังจากฉีดยาแล้วเป็นไงบ้าง
นี่
ก็ไม่เป็นไรเนาะเจ็บนิดเดียวใช่ไหม
นี่ว่า21 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ21 ชั่วโมง
ชั่วโมงถึง3 ทำไมฉีดยาทำไมฉีดกว่ากว่าเบ้อีก
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย นี่ไงพลาสเตอร์ยา นี่เหรอ เรียกไปก่อนนะ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ บัตเตอร์มี2แผ่น
เอาเยอะไปไหมเยอะไปไหมเยอะไปหรือเปล่า
ในทะเล คือสไลเดอร์ด้วย
โอเคเรียบร้อยแล้ว ฮะ ขึ้นรถ เลิกเหยียบ ถึงแล้ว เข้าบ้านดีกว่าโอ๊ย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  กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ของเล่นมาด้วย
ไหนฉีดยาตรงไหนแม่ดูหน่อย
เจ็บมาก
อ๋อเจ็บ
แม่ขอเด็กให้ไหมหน่อย
ติดสติ๊กเกอร์
เอาไว้ติดปัตเตอร์ด้วยปัตเตอร์คิตตี้เหรอ
คิตตี้ที่ไม่ซื้อมาจาก
เซ
ในตู้ เซเว่น
เว่
เมื่อกี้ใยไหมร้องไหมตอนฉีดยา
ดูสิเจอมัน ก็เสียงแหลมก็เสียงแหลมร้องไห้เลย
เราก็ติด ปัต <laughs> เสียงแหลมติดปัตเตอร์คิตตี้เอาสีไหนดีคะ
เรื่องของสีอันนี้
อ๋อเอาสีนั้นเหรอ
สนุก
นี่แม่เห็นรอยตรงนี้อะ
หรือเปล่า
ใช่เปล่า กบาทเขาเรียกว่ากากบาท
กากบาทเราจะมาแกะเอาแอลก่อน
สำหรับวันนี้ก็ คลิปต่อไปดีกว่า ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อันนี้คือของปลอบใจใช่ไหม
ใช่ก็ปลอบใจ
<laughs>
สะพาย
อ๋อ
สบาย
เซอร์ไพรส์อยากได้ของเล่นอีกไหม อยากได้อีกต้องฉีดยาอีก
ไม่ได้
<laughs> เอา bye bye พี่ๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย